เอาละครับ ตอนนี้กบกับด้านะครับ มาอยู่บน Volkswagen Caravelle นะฮะ อยู่กับพี่เขาเหมือนเดิม รวมถึงวันนี้มีพี่เซลมาด้วยนะครับพี่
นี่ฮะ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเต้ครับ
พี่เต้นะครับ โอ้ยก่อนอื่นเลยขอบคุณอีกครั้งที่ให้ผมได้มานั่งมานอนอย่างที่พี่บอกไว้นะครับ
อ่า
ครับ
อ่ะแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลองพี่บอกว่ามีกระจก อันนี้ยังไม่มีนะฮะ
กระจก
ยังไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มีอ๋อไฟอยู่ข้างหน้าไม่มี
อันนี้ยังไม่ ยังไม่มีนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวจะลองปิดกระจกดูนะครับ กดปุ่มนี้นะครับพี่
ครับกดเลยครับ
ขออนุญาตนะครับ ปิดแล้ว
บายบาย
โอ้โห อันนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยมืดตึ๊บเลย จากสิ่งอำนวยความสะดวกที่ผมเห็น
ค่ะ
บอกว่าอันนี้อันนี้เราเห็นไฟอันนี้นะครับ มีปุ่มปรับปุ่มปรับทีวี อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าอยู่ตรงนี้ครับทีวี
ปรับไฟอยู่ตรงนี้ปึ๊บเพิ่มลดได้
อ่าเราปรับดูได้เลย นะครับ
นี่
นะครับ นี่อันนี้ลดเพิ่มลดไฟได้ในห้องโดยสารนี่ดับไปแล้ว
มีแอร์เป็นของตัวเองด้วยนะ
นะครับ อ่ามีแอร์เป็นของตัวเองนะครับ อันนี้เพิ่มไฟขึ้นมา ทีนี้ครับพี่ครับ พี่บอกว่าเบาะปรับไฟฟ้า
ค่ะ
ครับ
นะครับ
นี่ปรับเลยเอานี่นะฮะ
ยังไงเอ่ย อ่ะอันนี้ผมเปิดแล้ว
อ่าเปิดมานะครับนี่ปรับ
อือฮะ
ผมทำตามคุณพี่นะครับ
นี้ก่อน ครับปื๊ดประมาณนี้อ่านะอ่านี่เอาขึ้น
อันนี้อันนี้เอาขึ้น อันนี้เอาขึ้น อันนี้เอาลงโอเค อันนี้เอาลองน่องขึ้นนะครับ
อ๋อ ครับเอ่อลองน่อง
ไหนดูซิ
ลองน่องขึ้นมาแล้วนะฮะ อยู่นี่นะฮะ ลองน่องนะฮะ
ไหนอะ
ขึ้นมาแล้วนะฮะ อืม เท่านั้นไม่พอครับ ปรับเอนได้อีกใช่ไหมครับ
ปรับเอนนะฮะ
ปรับเอนตัวนี้
ปรับเอนนะครับ
ครับ
นี่นะครับ
เฮ้ยหนูก็ปรับได้นะ
ปรับได้ฮะ
แถวหลังก็ไฟฟ้าเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไฟฟ้าไฟฟ้าทั้งคู่ครับหัวหมอน
มันปรับแล้วหนูแยกกัน อ๋อเราแยกกันนี่
อ๋ออัน
แยกกันแยกกันด้วย
นาหนูกับพี่เต้เราแยกกัน
เออ
กัน
นี่ครับพี่ธนายกบอกว่าอันนี้ปรับนอนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลย
ค่ะ
ขอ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 อนุญาตนอนก่อน
นี่ซึ่ง ได้เลยครับพี่ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เทปรายการช่วงเทปได้ของเราก็จะเป็นการนอนกันนะฮะ
นะครับ
เรามาคุยกันนิดนึงก่อนพี่
นอนขึ้นนอน่
นี
แต่ปรับได้หนึ่งร้อยแปดสิบจริงๆนอนได้สบายเลย
ใช่ไหม
ซึ่ง
นอน
ซึ่งปกติถ้าเราเอนอย่างเงี้ยคนหลังจะนั่งไม่ได้
ครับ ครับครับ
หนู
แต่นี่ก็ยังนั่งได้สบายๆโอ้โห
นี่หนูมีหนูมีสัตว์เลี้ยงมาด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ปัก
โอ้ ผ่านผ่านวันนี้ยอม อันนี้คือปลั๊กที่เอาไว้เสียบชาร์จมือถือ โดยโดยไม่ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรอะแดปเตอร์นะ
ไม่ไม่ต้องใช้เอ่ออะแดปเตอร์สิบสองโวลต์ไม่ต้องเลย
คือเป็นปลั๊กบ้านเนี่ย
ปลั๊กบ้านเลยครับบ้านเสียบ
ไฟยี่สิบสองก็ไฟบ้าน
สองร้อยยี่สิบไฟสองร้อยแปลงมา
สองร้อยยี่สิบ
ไฟ
เป็นสองร้อยยี่สิบ
เรียบร้อย
ก็ไฟบ้านปกติเลยนี่เนาะ
ใส่มาให้เรียบร้อย
ต่อไปเราก็ไม่ต้องเอาถ้าถ้าคุณผู้ชมอยู่กับ Volkswagen Caravelle คันนี้ไม่ต้องเอาไอตัวอะแดปเตอร์ที่ต้องเสียบที่เขี่ยบุหรี่ไม่ต้อง
ไม่ต้อง ครับโน้ตบุ๊กมาใช้งานได้
อ๋อ
โน้ตบุ๊กเสียบ
เสียบทั้งวันนั่งทำงาน
ไฟบ้านปกติ โอ้โห
นั่นอะไรอ่ะฝั่งอันนั้นอะไรนั่นอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เปิดได้ไหมอ่ะเปิดได้ไหมนั่นนั่นนั่นน่ะ
อันไหนอันไหนอันนี้เหรอเอาอย่างนี้ดีกว่าผมบอกก่อนว่าตรงเนี้ยเป็นช่องที่ใส่แท็บเล็ต
เออเออ อ่
แท็บเล็ต
นะครับ iPad
า
แท็บเล็ต
แท็บเล็ตต่างๆใส่ช่องนี้ได้
ครับนิตยสารก็ได้วาง
กระดานชนวนอ่ะ
นิตยสารอ่ะพูดง่ายๆเป็นชั้นหนังสือก็ได้นะฮะ
นิตยสาร
อื
ครับได้
เล็กๆเป็นชั้นหนังสือเล็กๆคุณจะใส่หนังสือไว้อ่าน
ม
magazine ไว้อย่างเงี้ย
ครับ
นะครับเท่านั้นไม่พอครับตรงนี้เปิดมาตึงเป็นโต๊ะกินข้าวได้ด้วย
อุ้ย จานหลุม
ไม่ใช่อันนั้นวางแก้ว
อ๋อ
โอ้ยผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ใส่น้ำจิ้มมั้งฮะ
โอเคครับพี่ไอเดียดีครับใส่น้ำจิ้มแล้วก็ตรงนี้เป็นซีฟู้ด
ซีฟู้ด
โอ้
เที่ยวทะเล
ก็ถ้ามีปลั๊กขนาดนี้ก็เอาเตาเอาเตาปิ้งย่างมาได้แล้วครับพี่แหมเนี่ยฮะเป็นโต๊ะนะครับ
ครับเวลาเวลาปากเลอะมีทิชชู่เช็ดปาก
นี่ช่องใส่ทิชชู่เห็นไหม
อ๋อ ย
อืม
เล็กๆเปิดมาเป็นช่องใส่ทิชชู่แบบเป็นเป็นเล็กๆนะครับสามารถวางได้เลย
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้มีขายเยอะแยะทิชชู่เป็นเป็นซองเล็กๆเนี่ยนะครับก็มาวางได้สบายๆ
ครับเยอะแยะ
ขึ้นมาตั้งนานแล้วไหนทีวี
ที่สำคัญ ทีวีเดี๋ยวสิอันนี้เปิดปิดนี่เป็นแม่เหล็กด้วย
ครับ
ดูดได้สบายๆอ่ะอันนี้เป็นที่ที่พี่บอกว่าเป็นเครื่องเอ่อ
อะไรอะ
สร้างสร้างประจุไฟฟ้า
เนี่ยตัวเนี้ยนะฮะ
ครับพลาสมาพลาสมาคลัสเตอร์
พลาสมา
มีสองอัน
อ่านี่ตัวนี้ตัวนี้มีสองฝั่งเลย
อ๋อ
ครับ
นะครับเครื่องตัวนี้ช่วยอะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
คือเขาจะสร้างประจุไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
โดยที่จะไปจับเชื้อโรค
อ๋อเขาจะมาจับผมไหม
ในอากาศ เออ
<laughs> ว่าแล้วมันต้องเล่นมันต้องเล่น
โอ้ยรีบก่อนเลยอะ
ว่าแล้วแม่มาจับเชื้อโรคมาจับผมเลย
ครับ
ตอนนั้นไม่พอครับพี่ครับอย่างที่น้องดาบอกว่าขึ้นมาแล้ว
ในทีวี
ยังไม่เห็นทีวี
ยี่สิบสองนิ้วอยู่นะ
ผมเกรงว่าทีวีจะขึ้นไปโดนกล้อง
เดี๋ยวกล้องขยับให้เดี๋ยวกล้องขยับ
อ๋อ
อ่าก็เหยียบให้นะครับทีวีนะครับทีวีปื๊ดขึ้น
ให้ฮะ ทีวีครับพี่
นี
ไป่
มาแล้
ทีวี
เป็นสไลด์
ว
pop-up อย่างนี้เลยเป็นสไลด์ขึ้นอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับมา
โอ
เปรียบประหนึ่ง
้ อะไร
cinema theater
ครับ
โอ้โห
ถูกต้อง
นะครับจะเห็นว่าลำโพงนะฮะพวกนี้
โอ้ยเนี่ยลำโพง
ลำโพงนี่หนึ่ง
แยกหมด
เซอร์ลา
สองได้ข่าวว่าแปด
แยกหมด
แปดตัว
ตัว
แต่ตัวอยู่ข้างหลังล้อมข้างหลังอีก
เป็น theater ได้เลย
อ๋อ เป็น mini home theater เลยอ่ะ
ครับ เลี้ยมข้างล้อมข้างหลังอีกนะ
โอ้โห อ่ะมาถึงเรื่องประตูหลายๆท่านบอกประตูไฟฟ้ามันจะอันตรายไหมเพราะว่า
อืม
อ๋อ
เออบางทีเซ็นเซอร์ลูกเด็กเล็กแดงเดินอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะสำหรับคันนี้
คือ ปกติเราจะรู้จักเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นจุด แต่ประตูรุ่นนี้เนี่ยเซ็นเซอร์เป็นเส้นเส้นทั้งเส้นเลย
ใช่ ทั้งคือทั้งแผงประตูเลย
อ่า
ทั้งเส้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเด็กเล็กจะตัวสูงตัวกลางตัวเตี้ย
ครับ
ถ้าอยู่ยืนอยู่แล้วขวางทางประตู
ครับ
ประตูไปโดนปั๊บเขาเด้งกลับเลย
อ๋
อ๋อ
อ
โอ้เขาเด้งกลับเลย
คือถ้าประตูโดนวัตถุอะไรก็แล้วแต่
เขาเด้งกลับเลย
มีสัมผัสปุ๊บเขาจะเด้งกลับทันที
เขาเด้งกลับเลย
อ
นั่นคือืการ safety
ม
ครับ
ที่ดีมาก
ครับเขาเด้งกลับเลยนะเขาเด้งกลับเลยเขาเขาจะไม่อ่ะสูงแค่นี้เอ่อโอเคยังอยู่ในระยะเซ็นเซอร์แล้วไม่เป็นไรเพราะเตี้ยปุ๊บไม่มีเซ็นเซอร์ไม่ใช่อย่างนั้น
นะครับ อื ม อ่า
อืม
อ๋ออันนี้คือทั้งทั้งทั้งแผงเลยว่าอย่างนั้น
ทั้งแผงเลยทั้งเส้น
ไม่ต้องห่วงนะคะพี่กบก็ยังอยู่ในระยะเซ็นเซอร์
ใช่ถึงแม้จะอยู่ด้านล่างประตูก็ตามนะครับ <laughs> โอ้ยแกมาว่าฉันเตี้ยหรือไง
<laughs> นั่งก็นั่งก็ได้ฮะ
ครับ
นั่งก็โดนเพราะเซ็นเซอร์เขาทั้งเส้น
อ๋อถ้านั่งตรงตรงตรงทางขึ้นก็เซ็นเซอร์ก็โดน
อ๋อ
เซ็นเซอร์โดนหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรื่องความปลอดภัยเขา
อยู่ดี
วางไว้ดีมาก
ในช่วงที่แล้ว
ครับ
พี่พูดถึงเรื่องเรื่องม่านด้วย
ครับ
อืม
เอาละฮะวิธีการมันเอาอย่างนี้ดีกว่าผมถามว่า
ม่านอยู่ตรงไหน
เท่าที่เออมันอยู่ตรงไหนได้คลิปของพี่ปะ
มันอยู่ตรงไหนอ่าเดี๋ยวข้างหลังยกเลยเลยนะฮะยก
พี่เต้ครับพี่เต้ช่วยผมหน่อยฮะ ได้เลยครับ
นะครับ
นี่
ทำไมพี่เขาหาม่านเจอทำไมผมหาไม่เจอ
มันดูเหมือนขอบกระจกอะ
เออมันอยู่ที่ขอบกระจกอ่ามีปุ่มนะฮะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ
เขาจะซ่อนเก็บไว้เลย
นี่ไงมันจะมีปุ่มสองอัน
อ๋อนี่ฮะ
ครับมีซ่อน
แล้วก็ดึงขึ้นมา
ดูไม่รู้พี่
ครับ
นี
แค่นี้เอง
่
ครับ
เฮ้ย แล้วก็สอดเข้าไปตัวที่ที่ตัวล็อก
สอดเข้าไป ที่ตัวล็อกเขา
Yes sir.
จริงๆรถรุ่นนี้เนี่ย บางท่านอาจจะรู้สึกว่าขึ้นมาปิดหมดเลยแล้วถ้าจะเกิดฉันอยากจะเปิด
ครับ
เปิดกระจกอ๋อน่าเปิดได้
หน้าต่างมั่งทำไงอ่ะ
นี่ไงผมกำลังจะถามเลยมันหาที่อันนี้
ไหมคะ
นั่นแหละครับ
ที่อันนี้ที่เปิดเหรอครับ
นั่นเหรอ
ที่เปิดหน้าต่างครับ
เฮ้ยหน้าต่างมัน
ไม่ปกติ
เปิดได้ฮะเนี่ยบีบ
ปกติปกติปกติที่ผมเห็นเนี่ยมันจะเป็นตัวล็อกอย่างนี้สักอย่างใช่ไหมฮะ
เออไม่มีอันนี้บีบ
อันนี้อันนี้อันนี้มาแบบ
บีบ
เปิดเลยค่ะ
บีบนี่ฮะ อ่า
นี้นี้
อ่ะ
นี้ทำไมเราเปิดไม่ได้วะ
อ่ามีการ
อ๋อ ดันขึ้นอย่างนี้
ครับ
แล้วเลื่อนอย่างนี้เลยฮะ
อ่าเออ
เอ๊ะ
อย่างนี้เลยฮะเฮ้ย
กระจกมันดูกว้างขึ้นนะถ้าเทียบกับรถทั่วๆไปเนี่ย
กว้างครับ เจ๋งมากครับพี่
โอ้ย
นะครับ
หน้าต่างเป็นบานสไลด์อย่างนี้
คือบางบางทีเนี่ยเจ้าของรถไม่ต้องการ จะคุยจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนข้างนอกรถ
ครับ
พี่กบมันเงียบมากเลยนะ
ไม่งั้นต้องเปิดประตูทั้งบานถูกไหมฮะ
ครับ
อ๋อ
เอาหน้าต่างพอเปิดหน้าต่าง
แค่นั้นพอ
แล้วถ้าสังเกตดีๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
กลไกเหล่านี้เนี่ยไปอยู่ได้อย่างไรกับผนังซึ่งหนาแค่ประมาณคืบเดียว
ซึ่งจริงๆตัวเนี้ยจริงๆถ้าปกติก็คือเป็นเหมือนแบบกั้นกั้น
อืม
มันมันทำได้ยาก
ระหว่างโซนหน้ากับห้องโดยสาร
ใช่ฮะมันทำได้ยากมากการออกแบบเนี่ย
แล้ว
คือผมเรียนอย่างนี้ครับ เนี่ยหนาประมาณคืบเดียว
คืบหนึ่งประมาณหกนิ้ว
แต่เราใส่กลไกสารพัดเข้าไปในไปอยู่กับมัน
อืม
พี่ครับ ทีวีนี่ก็จะเต็มแล้วครับ
ใช่ฮะ
แต่ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย
อยู่ในนี้หมดเพื่ออะไรเพื่อต้องการที่จะทำให้สเปซในรถเนี่ย มากที่สุด
อืม
การใช้สอย
ใช
กับการบีบพื้นที่
่
ผมผมจำเป็นต้องเล่าให้ฟังเพราะว่า ความยากเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
ยินดีเลยครับโอ้โห
นะมันอยู่เนี้ยคือการออกแบบให้สวยงามเนี่ยผมว่าไม่ยากเท่ากับว่าทำอย่างไรให้ชิ้นส่วนเป็นร้อยชิ้นไปอยู่ในที่แค่เนี้ย
ครับ
อื
คือสวยงามด้วยแต่ว่าบางที่สวยงามและใช้พื้นที่เยอะ
ม อืม
ประโยชน์ของเยอะจริงแต่ใช้พื้นที่เยอะด้วย
หนาออกมา
ใช่
ใช่เออ
ซึ่งซึ่งเราก็จะเห็นในในรถตู้ที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ย
ที่เราเห็นกันใช่จะหนา
ทั่วไป
หนาเกิน
หนามาก
ครับ
แล้วลองดูนะเนี่ยอยู่แค่เนี้ย
ใช่
โอ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้
้
อยู่ในนี้คาราโอเกะก็อยู่ในนี้ทีวีก็อยู่ในนี้ระบบยกลงขึ้นลงกระจกก็อยู่ในนี้
คือผมว่าไอ้ทีวีกับคาราโอเกะซึ่งเป็นเครื่องเสียงปกติไม่เท่าไหร่ไอ้ระบบไฮดรอลิกที่ยกทีวีขึ้นลง
ครับ ที่ยกขึ้น
ไม่พอพี่มันยกกระจกอีกนะ
ยกกระจกอีกอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
อยู่ในเนี้ยอยู่แค่เนี้ยซึ่งอันเนี้ย
ถอดดูถอดดูได้ไหมฮะมันอยู่ได้ไง
ก่อนเราจะถอด
ถูกไหมฮะอันนี้มันมันเป็นความยากในการการออกแบบนะฮะ
จริงครับ
กว่าจะออกมาได้นะครับที่หน้าที่สำคัญก็คือหน้าภาคภูมิใจทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นภูมิปัญญาของคนไทย
นั่นไง ผมประทับใจตรงนี้
นะฮะเป็นภูมิปัญญาคนไทยเบาะที่เราดีไซน์มาเหล่านี้นะครับ
เบาะนี้ก็
ก็เป็นภูมิปัญญาคนไทย
เบาะเนี่ยนะ
ครับ โครงทั้งโครงพวกนี้เราพัฒนาแต่กลไกนะฮะที่เกี่ยวกับความปลอดภัยเนี่ยเรายอมรับว่าเราสั่ง
โอ้ ครับ
ใช้ของเยอรมันทั้งหมดเลย
อ่า อันนั้น อันนั้นเราใช้ของดั้งเดิมของเขาเลย
ของดั้งเดิมของเขาเลยนะฮะมาเนี่ยนะครับเพื่อความมั่นใจว่า
นะครับ
ความปลอดภัยของเราดี
อื
นะฮะเนี่ยแล้วลองดูดิฮะเนี่ยกว่าจะมาเป็นอย่างเงี้ยทั้งชิ้นเห็นไหมเนี่ยจะไม่มีรอยต่อเลย
ม ไม่ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมครับ
คือคือถ้ามีรอยต่อต่อให้เอาหนังมาหุ้มเราก็เห็น
เราก็จะเห็น
ใช
ครับ เราก็จะเห็น
่
ไม่มีเลย
แต่อันนี้ก็คือไม่มีรอยต่อเป็นนูนเป็นเว้าจาก
ไม่มีรอยต่อ
อ
จากเหมือนกับื
ม
เอ่อการหล่อหล่อแบบมาเป็นเป็นแบบเต็ม
ครับ
อืม
แล้วจาก
อืม
การทำแบบนี้เนี่ย สำคัญก็คือเราเวลาเราทำชิ้นที่หนึ่งก็ดี
ครับ
ชิ้นที่สิบก็ดี
ค่ะ
อืม
ชิ้นที่ร้อยก็ดีควรจะเหมือนกันไหม
ควรสิครับ
ควร
ต้องเหมือนเรา ในโรงงานเรามีระบบ ไอ เอส โอ
อ่า
อ๋อ มาตรฐานแน่นอน
เพราะว่าจริงๆระบบ ไอ เอส โอ เนี่ยคือการควบคุมคุณภาพให้ชิ้นที่หนึ่งหรือชิ้นที่เท่าไหร่ก็ตามออกมา
ไปยันชิ้นที่หมื่นที่แสนก็ต้องเหมือนกัน
เหมือนกัน
อืม
นะครับ
อืม
ด้วยระบบเหล่านี้นะฮะตอนนี้เนี่ยเราก็มีเรียกว่าโปรเจกต์นะครับที่อาจจะ
ครับ
go inter
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนไทย
อาจจะ go inter คนไทยทำ
ทำ คนไทยคิด คนไทยออกแบบ
ครับ
จะไป go inter แล้วเหรอครับ
อาจจะ go inter
ว้าว
ว้าว
อาจจะมี go inter
อันนี้เป็นโปรเจกต์ต่อไป
โปรเจกต์ต่อไป
ที่สำคัญ อันนี้สำคัญเหมือนกัน
ค่ะ
ปกติถ้าเราปิดมาเนี่ย เราจะไม่รู้ละเราหลับหรือเราตื่นมาจริง คนขับขับไปไหนแล้ว
ใช
ใช่ไหมครับพี่
่
อ๋อก็
ออกนอกเส้นทางไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยพี่
ในวิทยุนะฮะสองดินของเราตัวล่าง
ตัวสองดินตัวนี้นะฮะ
สามารถปรับเป็น จี พี เอส ได้
อ่า
สองดินตัวนี้มี
นะก็
จี พี เอสด้วย
มีจี พี เอส ก็คือสามารถที่จะดูแล้วเอ้ยขับขับไปถึงไหนไปถูกทางไหมอ๋อถูกทางโอ
อืมอืม อ
อื
เค
ื
ม
ม
นะครับ
แล้วแล้วแล้วมันแยกอิสระจากทีวีไหมฮะ หรือว่าพอจีพีเอสทีวี
แยกอิสระ แยกอิสระจากกัน
โอ
แยกเลย
แยกอิสระจากกัน
้
โอ้โห
นะครับแยกอิสระจากกัน
ถ้ากับว่าทีวีเราดูร้องคาราโอเกะก็ร้องไป
ก็ดูไปก็
อ่
และตัวนี้
ดูไป
า
ก็เป็น จี พี เอสได้
ก็ทำงานไป
อื
ครับ
ม
โอ้โห เฮ้ย อืม จริงครับ อยากจะบอกว่าสุดยอดจริง คือ ทำรายการรถก็รถหลายตัว
ใช่
อยู่กับวงการรถมาก็นานใช้รถมาก็เยอะ
ครับ
เนี่ยครับพี่สุดยอดจริงขอบอก
อื
ผมมือให้
ม
<laughs> ขอบคุณครับ
จริง ๆ ครับเจ๋งจริง
เย่
ๆ ที่สำคัญฝีมือคนไทยอะ
ครับ เป็นคนไทย
เนาะอยากจะบอกจริง ๆ เลยว่าไอ้คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริง ๆ นะครับ
นี่
วันนี้วันนี้นะต้องขอขอบคุณด้วยวันนี้ปกติเราจะต้องเป็นคนขับเอง
ค่ะ ถูกต้อง
วันนี้คุณพี่หาคนขับให้เราพร้อมมาบรรยายเองขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มากๆครับพี่ครับ ขอบคุณพี่เต้ด้วย วันนี้มานั่งอยู่กับพวกเราด้วยนะครับ